ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ map ขับรถบรรทุก อี พี สามกันนะครับวันนี้ อี พี สามแล้วแต่ผมว่า อี พี สามน่าเบื่อกว่า อี พี อื่นนะแต่ผมก็ถือว่าสนุกอยู่แหละครับ ถือว่าสนุกอยู่ครับ วันนี้ผมอยู่ในรถเทรลเลอร์นะครับ ถอยหลังถอยหลังผมถอยหลังเป็นนะ สเต็ปมืออาชีพ โอ้เพื่อนอย่าขับชนดิ มาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เอ้ยเบียดแล้วเบียดแล้ว มา ครับ โอ้โหมีรถคันใหม่ด้วยเหรอ อู้ เท่จัดไปดูรถคันใหม่กันครับ จริงเหรอรถคันใหม่ด้วยเหรอ หรือเก่าแล้ว มาดูคันนี้กันบ้างนะคะคุณดู ผมเปลี่ยนคันนี้ก่อนไม่เอาคันนั้นแล้วเว้ยมีเบนซ์ด้วยครับคุณดู มา โอ้โหคนดู ตาลาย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 โอ้ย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  แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมาดูกันนะครับคนดู โอ้โหคันนี้ผมเปลี่ยนคันแล้วนะครับอือหือมิชลิน โหเท่จัดโอ้มิซูบิชิ มาคนดูมาดูกันนะครับ เนื่องจากไม่ได้ลงคลิปนานเพราะ มีหลายสาเหตุครับ คันนี้โอ้โห เฮ้ย โดนไหมเนี่ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยมีรถบัสอินโดด้วยเหรอครับแบบมีคนอินโดสร้างเหรอครับ และตรงนู้นเขาไปทำอะไรกันนะไปแบบไปทางลัด เปลี่ยนคันดีกว่าผมเบื่อนะ โอ้ลัมโบกินี่ เสียตังก็ว่าอย่าทำไมมันฟรี อ๋อคันนี้ก็เสียตังค์อีก เกม pay to win ปะเนี่ย อ๋อ คุณดู pay to win แล้วมั้งเกมเนี้ย ก่อนนั้นนั่นเหมือนรถคันนี้มันยังไม่เป็น game pass นี่หว่า มาดูเลือกรถกันนะครับ ฮะ ผมไม่เล่นแล้วจะไม่เล่นแล้วเริ่มไม่อยากเล่นแล้ว ฮะ อ่าเอาคันนี้เอาคันนี้ครับเอาคันนี้ มาดูคันนี้กันครับ อี พี สุดท้ายนะรอบนี้ อี พี สาม อี พี สุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ทำไมตัวผมแปลกๆ ไม่เป็นไรก็แล้วกันครับ นี่มาดูมิชลินโอ้โหเท่จัด เท่มากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมชวนเข้ามาเล่นเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเพื่อน แป๊บนึงนะเพื่อน โอ้โหทำไมคันนี้ไม่ซิ่งจังอ่ะ กดแต่กดแต่ไม่ติด คือเอาโดนโดนเข้าเฉย กดแต่ปุ๊บรถมาปั๊บ ไม่ทันสังเกต sorry bro sorry bro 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 มีวงเยอะเกินโอ้ทำไมเดี๋ยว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 ก่อนเห็นอะไรแบบๆ มันมีสนามบาสแต่ทำไมมัน พื้นทำไมมันขาวแปลกๆทำไมเป็นบาสแปลกๆอ้อ สนามบาสปกติตอนตอนนี้นึกว่าล้อไปโรยแป้งซะอีกล้อขาวจั๊วะเลย มาดูผมนึกว่าล้อตัวเองไปโรยแป้งมาซะอีก ทำไมล้อมันขาวขนาดนี้แค่ บางโคลน กันฝุ่นโอ้ยนานเหยียบเข้าไปแล้ว ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะจะ ถ้าเป็นการส่งของนี่ผมว่าน่าจะไม่ถึงลูกค้า เงี้ย เลี้ยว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  เลี้ยว เอ้ย อะไรเนี่ย คนดูดูเดี๋ยว โอ้โหมาโผล่งี้ ปั๊มเชล ปั๊มหอยเชล เกือบแล้วเกือบปั๊มได้ระเบิด มาเติมน้ำมัน เติม ดีเซลเติมดีเซล เติมดีเซล พลังแสงอาทิตย์ฮะ อะไรนะโซพลังแสงอาทิตย์ชีวภาพ <laughs> คนดูทำไม น้ำมันดีเซลมันมาแปลกๆอะครับคนดู มาเติมน้ำมันอ้าวรถหายเรียบร้อยรถหายครับคนดู เรียบร้อย นิสสัน ดีเซล อีซูกิก้า ฮะมันแต่ละคันรถแต่ละคันมัน คันนี้ฮะ อ่าคันนี้ โอ้โห เท่จัด คันนี้เท่นะ แต่ด้านหน้ามันอะไรเนี่ย ฟูโซ ฟูโซเหรอ รถยี่ห้อสมัยก่อนเหรอ เห็นได้ค่ะว่าเป็นสมัยก่อนนานมาก เฮ้ย เอ้ย ผมเห็นอะไรด้วย อ๋อ ยี่ห้อยางอะไรเนี่ย เทิร์ส อะไรบอยเนี่ย ไม่รู้ โอ้โห ล้อ ล้อเท่จัด นี่ ล้อซ้าย หัก เฮ้ย หัก หักขวา หักซ้าย นี่ โอ้โห สีแดง บางคน โอ้ย เจอรถเพื่อนด้วย สามชาติได้ไหมเนี่ย โอ้โห ในรถมันจะมีปุ่มแต่นะ แต่ ซิ่ง เฮ้ย คันนี้ซิ่งนะ โอ้ย เร็ว อ้าว ปรากฏยอมรับมันเป็นอย่างนี้ครับคนดู เฮ้ย เบรก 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 เบรกไม่อยู่ โอ้โห รถบัสเพียบ โอ้ โอ้ แป๊บหนึ่ง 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 ผมเห็นอะไรด้วย โอ้โห รถควันขึ้น ตรงนี้แหละ อยู่ในวงสีเขียวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น คือมีกล้องถ่ายรูปด้วย แชะหนึ่งที สองที สามที สี่ที นี่มาแชะหน้ารถหน่อยจะเป็นยังไง ห้าที หกที โอ้โห นี่ เจ็ดที ไม่ใช่ไปส่องหน้ารถบัสคันนู้นนะ อยากขับรถบัสมากกว่าขับรถพ่วงอ่ะ แบบ Roblox นี่ แบบขับรถบัสนี่ไม่ค่อยเหลือนะ สมัยก่อนนี่ฮิตมากครับ สมัยนี้ไม่เหลือแล้วมั้งครับ น่าจะไปหมดแล้วมั้งครับ คันนี้เสียตังค์แน่เลย นิสสันดีเซล โอ้โห คันนี้แหละ ที่เมื่อกี้ผมเปลี่ยน ลองดูคันนี้มั้งครับ นั่นไปไม่ได้อีก เรียบร้อย งั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับคนดู